หลักธรรม สำคัญในยุคนี้นะคือ กาลามสูตรอย่าเชื่อเพียงเพราะเสียงเล่าลืออย่าเชื่อเพียงเพราะ การอนุมาน อย่าเชื่อ เพียงเพราะมันสอดคล้องกับตรรกะ อย่าเชื่อเพียงเพราะผู้เป็นครูของเรา อย่าเชื่อเพียงเพราะมันมีลักษณะอาการน่าเชื่อถือ เป็นเพราะคนในนี้ เชื่อง่าย แม้กระทั่งชาวพุทธ จึงเสียผู้เสียคนถูกหลอก ผิดหวังก็อยากจะย้ำตรงนี้ กาลามสูตรศึกษาให้ดีปฏิบัติให้ได้
เมื่อเราที่เหลือ ทุกคนได้เข้าใจหลักธรรมต่างๆมานะ become
ศึกษาให้เข้าใจว่าพระธรรมเนี่ยที่แท้ คืออะไร แล้วลองปฏิบัติดูถ้าเป็นพระธรรมที่แท้เนี่ย ปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ให้ผลเมื่อนั้น นะ ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเรียกว่าเป็นอากาลิโก นะ และเป็นสิ่งที่ผู้รู้ จะรู้ได้เฉพาะตนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรดีกว่าการเข้าใจพระธรรมให้แจ่มแจ้ง แล้วลงมือปฏิบัติ ตามที่รู้ ปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติผิดรู้ได้ยังไงก็ดูจากพระธรรมที่พระองค์สอนนั่นแหละเอามาเทียบเคียงปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยกิเลสลดลงไหมความเป็นแก่ตัวลดลงไหม หรือมีความ ถือตัวถือตนมากขึ้น ถ้าทำแล้วยังมีความเห็นแก่ตัวยังมีความมักใหญ่ใฝ่สูงยังมีความถือตัวถือตนนั่นแสดงว่าที่ทำนี่อาจจะไม่ใช่พระธรรม ของพระเจ้าก็ได้หรืออาจจะใช่แต่ว่าปฏิบัติผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ได้ให้การครับ
ไม่เห็นเพราะว่าว่ามา
พระทั่วไปเนี่ยเป็นสมมติสงฆ์ ไม่ใช่อริยสงฆ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ท่านยังเป็นสมมติสงฆ์ยังเป็นปุถุชนเนี่ย ก็ยังพลั้งพลาดพลั้งเผลอ ไม่ต่างจากฆราวาสที่เป็นปุถุชนสิ่งสำคัญคือว่า ให้รู้จักเลือกนับถือ
ใช่ไหมใช่ใช่
ศาสนบุคคลเนี่ย จำนวนมากไม่มีความรู้ในทางธรรมไม่ได้นำธรรมะมาใช้กับการดำเนินชีวิตไม่ได้เห็นผลของการปฏิบัติก็จะติดในลาภในสักการะเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้คนภายนอกเนี่ยเสื่อมความเคารพนับถือแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า พระธรรมคำสอนเนี่ย ไม่ได้ผล ไม่ได้แปลว่าพระธรรมคำสอนเนี่ย มันไม่ช่วยคน ไม่ได้แปลว่าพระธรรมคำสอนนี่เสื่อม แค่ตัวบุคคลเนี่ย เสื่อมเพราะไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนหรือพระธรรมถ้าเราเห็นพระที่ปฏิบัติไม่ดี และเราหมดศรัทธาในศาสนา โดยพระพุทธศาสนา ก็ทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาส ที่จะได้รับสิ่งดีๆจากพระธรรมคำสอน พระธรรมคำสอนนะเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาศึกษาเดียวไม่พอต้องไปปฏิบัติพอเราเห็นผลเนี่ย เราจะมีความมั่นใจในพระธรรม เราจะไม่คลอนแคลนในศาสนา แม้ว่าจะมีพระอลัชชี จำนวนไม่น้อยเราก็ไม่หวั่นไหว เพราะเรารู้ว่า กิเลสเนี่ยนะเอาชนะได้ยาก แม้แต่พระที่อาจจะเริ่มต้นด้วยการตั้งใจดี แต่พออยู่ไปนานๆมีลาภสักการะมาเย้ายวน ก็ตกเป็นทาสของกิเลสได้ง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่เตือนให้เราตระหนักว่าอย่าประมาทอย่าอย่าคิดว่ากูแน่ นะ เพราะว่าถ้าเกิดมีสิ่งล่อเล่าเย้ายวนก็อาจจะพลาดพลั้งได้ เราต้องเอา เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจเราว่าอย่าประมาท อย่าหยุดการทำความเพียร บุคคลเหล่านี้เนี่ย เขาเป็นครู สอนเราในด้านกลับ ว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ครูบาอาจารย์ที่ แปลเป็นอื่นก็สามารถเป็นไปได้อย่าไปยึดมั่นครูบาอาจารย์มาก เพราะว่าถ้าเรายึดมั่นมาก วันหนึ่งถ้าไม่เป็นดั่งใจเราก็จะผิดหวังและเราจะไม่ผิดหวังแค่ตัวบุคคลเราผิดหวังในศาสนา ทำให้เราเสียสูญเสียโอกาส ในการที่จะได้ประโยชน์จากศาสนา เพื่อทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดแห่งความเป็นมนุษย์
ก็ถือเป็นหลักการสำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมก่อนจะถึงวันพระใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะกิเลสของตัวเองหรือความไม่ประมาทก็เป็นหลักการสำคัญที่เราสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆแต่ก็ต้องค่อยๆปฏิบัติกันไปส่วนปรากฏการณ์ทางสังคมอย่างที่พระอาจารย์บอกไว้แล้วนะคะว่านั่นก็เป็นสิ่งเตือนใจค่ะให้เราเชื่อในการพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างมีสติด้วยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในแวดวงศาสนาเวลานี้ก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจอย่างหนึ่งให้พุทธศาสนิกชนอย่างเราๆด้วยนอกจากมิติของแวดวงสงฆ์ที่วิเคราะห์กันไปรวมถึงมิติของการปฏิบัติตัวของพุทธศาสนิกชนแล้วค่ะหลักคิดสำคัญสำคัญเหล่านี้เนี่ยยังจะถูกนำมาปฏิบัติใช้จริงด้วยนะคะในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ค่ะกิจกรรมเล็กๆเนี่ยก็ช่วยกล่อมเกลาขัดเกลาจิตใจเราได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมที่สนใจประเด็นที่พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลพูดไว้ก็ฝากติดตามทางเพจ The Active ด้วยช่องทางนั้นก็จะได้รับชมรับฟังคลิปกันแบบเต็มๆบทสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้กันแบบเต็มๆในวันวิสาขบูชาด้วยนะคะและอย่างที่ดิฉันบอกไปค่ะกิจกรรมเล็กๆที่สามารถกล่อมเกลาจิตใจได้ในวันวิสาขบูชาก็แน่นอนนะคะอย่างกิจกรรมเวียนเทียนค่ะคุณผู้ชมแต่เวียนเทียนนี่ก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่หลายคนอาจจะเคยทำอยู่แล้วนะคะแต่เป็นการเวียนเทียนที่ช่วยลดมลพิษลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยก็เป็นกิจกรรมที่พยายามทำขึ้นมาในปีนี้โดยเฉพาะด้วยการเวียนเทียนต้นไม้ค่ะเวียนเทียนต้นไม้เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชมการเวียนเทียนด้วยต้นไม้ลดฝุ่นอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่สสสร่วมกับมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะและภาคีเครือข่ายจัดขึ้น พระไพศาลวิสาโลเนี่ยค่ะในฐานะของประธานมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะบอกเลยนะคะว่าวันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสากลชาวพุทธทั่วโลกก็ร่วมกันทำบุญเจริญภาวนาและหนึ่งในกิจกรรมสำคัญก็คือการเวียนเทียนรอบอุโบสถที่เราเคยทำกันอยู่แล้วแต่เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการเพิ่มมลพิษทางอากาศก็เลยชวนชวนให้ชาวพุทธหันมาร่วมเวียนเทียนด้วยการปลูกต้นไม้แทนการจุดธูปเทียนนะคะไม่ใช่แค่การลด พี เอ็ม สองจุดห้า เท่านั้นแต่ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับวัดต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยร้อยแห่งทั่วประเทศในปีนี้นะคะพระอาจารย์ไพศาลบอกว่าการปลูกต้นไม้ในทางพุทธศาสนาเราเรียกว่าการสร้างถิ่นรมณีค่ะเพิ่มพื้นที่สีเขียวความร่มรื่นให้ผลดีต่อสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยกิจกรรมการเวียนเทียนด้วยต้นไม้ก็เลยนำมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับยุคสมัยและเกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วยโดยสามารถนำต้นไม้ที่จะปลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่วัดตามสวนสาธารณะต่างๆเป็นวิถีบุญวิถีใหม่ค่ะที่จะสร้างประโยชน์ให้โลกในภาวะโลกร้อนแบบนี้ไม่ใช่ว่าไปเด็ดต้นไม้มาแล้วก็มาเดินเวียนเทียนไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมเป็นต้นไม้ลักษณะแบบนี้ค่ะเตรียมพร้อมที่จะปลูกไว้ถือไปเวียนเทียนก่อนนะคะแล้วก็ปลูกได้ตามใจที่คุณผู้ชมอยากจะปลูกเลยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านพื้นที่สาธารณะต่างๆหรือที่วัดที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยร้อยกว่าวัดทั่วประเทศเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ไปร่วมกิจกรรมนี้ได้ในช่วงภาวะโลกร้อนแบบนี้กำลังเป็นเทรนด์เลยนะคะได้บุญด้วยได้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย จริงๆแล้วเรื่องของการลดมลพิษไม่ใช่แค่พูดขึ้นมาลอยๆมันมีข้อมูลด้วยนะคะมีข้อมูลจากสสสระบุว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาเคยศึกษาเรื่องของควันธูปกับความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาพบว่าถ้าหากจุดธูปหนึ่งดอกค่ะจะทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มขึ้น สองถึงสิบ เท่าของฝุ่นที่มีอยู่แล้วในอากาศนะคะซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมสถานที่ทำให้ผู้ที่จุดธูปได้รับผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงกระตุ้นให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังด้วยการเวียนเทียนด้วยต้นไม้จึงเป็นการลดฝุ่นถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างค่านิยมการทำบุญวิถีใหม่ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวแถมยังช่วยลดปัจจัยความเสี่ยงด้านสุขภาพอีกด้วยค่ะ คราวนี้คุณผู้ชมที่อาจจะสนใจกิจกรรมเวียนเทียนต้นไม้ลักษณะแบบนี้เชิญชวนไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ Tree for ธรรมะหรือว่าเพจปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะตามที่ทีมงานขึ้นให้ในเวลานี้เลยไปดูกันได้เอ๊ะวัดไหนใกล้บ้านทำกิจกรรมนี้เขาจะมีรายละเอียดของกิจกรรมและที่สำคัญมีพิกัดระบุวัดให้ด้วยวัดไหนร่วมกิจกรรมได้อย่างที่บอกนะคะมีข้อมูลมากกว่าหนึ่งร้อยวัดทั่วประเทศทั่วทุกภาคด้วยเอาเฉพาะแค่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีวัดที่ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนต้นไม้แบบนี้ไม่น้อยกว่าหกสิบแห่งเลยนะคะคุณผู้ชมที่สนใจแนวทางการทำบุญวิถีใหม่ลองเข้าไปเช็ครายละเอียดกันก่อนว่าเอออยู่ใกล้วัดไหนไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ ต้องถือว่าเป็นการทำบุญวิถีใหม่จริงๆ พรุ่งนี้แล้วนะคะ ใครสนใจไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ